มารดน้ำต้นไม้ หลังบ้านค่ะ ปล่อยเขา ปล่อยน้ำให้ไหล ให้ชุ่มชื่นไปเลยค่ะ ให้เนืองนองไปเลย <laughs> น้ำไม่แรงพอจะต้องปิดประตูน้ำอีกหนึ่งประตู ปิดประตูน้ำสปริงเกอร์อีกหนึ่งประตู น้ำข้างหลังนี่ถึงจะแรง ตอนนี้ยังไม่แรงเลยค่ะ ไม่ค่อยทันใจ เป็นวัยรุ่นค่ะ วัยรุ่นสุดท้าย ใจร้อน ขนาดนั่ง เล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ยค่ะ ก็ยังใจร้อนอยู่ <laughs> แทนที่จะเป็นเวลาประมาณ 15-20 นาที ก็กินเวลาเป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่านะคะ เพราะเรารดน้อยๆไม่เป็น เราจะต้องรดให้ชุ่มหมดเลยค่ะ ให้เปียกหมดเลย คุ้มได้2 วัน อุ้ยเสียงอะไรหล่น อาหารลูกกระรอกเยอะแยะ ลูกนกลูกกระรอก คือชมพู่ค่ะ ชมพู่มีหลายต้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 ต้นค่ะ อุ้ย อุ้ย เยอะแยะ <laughs> หลายยี่ห้อ เยอะแยะ หลายยี่ห้อ นี่ลำไย นอนอะไรนะ ทุเรียนแขก <laughs> มะยงชิด มะม่วง อุ้ย มะม่วง2ต้นติดกัน ใช่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ต้นอะไรไม่รู้อีกต้นหนึ่งค่ะ อยู่ติดหลังคาบ้านพอดี เป็นคนชอบต้นไม้ค่ะ ชอบอากาศหายใจ มีต้นไม้มีออกซิเจน อ้าว โอ้โห กล้อง CCTV ตรงนี้ก็มีเหรอ <laughs> อ้าว นี่ เราไม่รู้เลยว่ากล้องเขาติดกล้อง CCTV ให้ตรงนี้ <laughs> นี่ก็จะต้องเอาออกไปล้าง ต้องมีคนยกให้ก่อน เนี่ยค่ะ ต้องเปิดเป็นครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ น้ำถึงจะลงไปข้างล่างนั่น เปียกชุ่มไปข้างล่างนั่น ดูมดแดงก่อน อู้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ โถมดแดง อุตส่าห์แอบแฝงพวง อ้าว มะเขือพวงเราก็ออกลูกแล้วค่ะ นอนค่ะ ได้กินแล้ว ชอบกินมะเขือพวง ชอบใส่น้ำพริก กินกับน้ำพริก กินดิบๆก็ได้ <laughs> ดีจังเลย โอ้ นี่เยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> โอ้ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้กิน เพราะต้นเขาอยู่ในร่ม แต่เขาก็ออกไปหาแดดจนได้เนาะ โอ้ มดแดง อุตส่าห์แอบแฝงกายคอยจ้อง ชะแงชะเง้อ อุตส่าห์คลุ้มคลอง เป็นเจ้าของเพียงหวังชม อยากจะเลี้ยงมดแดง เอาไว้ดูเล่น ให้เจ้าเป็นบอดี้การ์ด สวาทลมลม ให้เจ้าได้สม เพียงตามอง เนี่ยค่ะ น้ำมันไม่แรงค่ะ โอ้ มดแดง อุตส่าห์แอบแฝงกายคอยจ้อง เอาละ ลงไม่เป็นอีกละ ลงไม่ได้อีกละ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ <laughs>